ก็รู้สึกได้ รู้สึกได้คือเหนื่อยเมื่อยล้า รู้สึกได้ เหนื่อยเมื่อยล้าก็คือเบา ไหม ทำให้มันเบาไหม ถ้าเหนื่อยเมื่อยล้านี่คือเลยป้าย หรือ ทำให้เหนื่อยเมื่อยล้ามันหมดไป เพื่อให้มันถึงป้าย ถึงป้ายมันอยู่ตรงไหนก็คือ เหนื่อยยากหายเหนื่อยเร็ว หรือแม้แต่เพลินสนุก ไม่ ทำให้ใครเดือดร้อน ก็คือ ไม่ออกอากัปกิริยาทนเสียงภาษาไปสู่ภายนอก ด้วย ด้วยขาโหด แยกออกระหว่างตัวเรากับตัวเขาหรือแยกออกระหว่างงานกับเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องส่วนรวมงานคือเรื่องส่วนรวมหรือเปล่า เรื่องส่วนรวมมีปฏิสัมพันธ์ส่วนตัวในปฏิสัมพันธ์ส่วนตัวในตัวคือเรื่องภายในตัวเราคือเรื่องความรู้สึก เรื่องส่วนรวมก็คือเรื่องงานเนาะ ส่วนหนึ่งก็ไม่เอาเรื่องงานไปสัมพันธ์กับเรื่องส่วนตัว เพราะมันจะไม่ลงตัว ใช่ไหมฮะ ทีนี้งานคืออะไร งานก็น่าจะ นำมาซึ่งรายได้ ครส.บอกว่า รายได้จะดี หรือแม้แต่นิยามของรายได้ มาจาก ไม่ใช่แค่เฟียส เป็นสุขภาพ รายได้จะดีไม่ใช่แค่เฟียส รายได้มาจากรายได้ไม่ใช่แค่เฟียส รายได้ไม่ใช่แค่เฟียส เฟียสคือส่วนหนึ่งของรายได้รายได้คือ อะไรก็ได้ไม่ใช่แค่เฟียสคนสัตว์สิ่งของธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมดินฟ้าอากาศ กินความไหม รายได้ ขับรถอยู่ในตลาด